บทที่ 3 สมการกำลังสองตัวแปรเดียว วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อ 3.1 แนะนำสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก่อนอื่นนะคะครูขอทบทวนความรู้ที่เราเนี่ยเคยเรียนมาแล้วเมื่อตอนม.2 นะคะ นั่นก็คือเรื่องของพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวนั่นเองนะคะ ซึ่งพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวเนี่ยจะมีรูปทั่วไปอยู่ในรูปของ ax ยกกำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ 0 เมื่อ x นะคะเป็นตัวแปร แล้วก็ a b c เนี่ยเป็นค่าคงตัวโดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 นะคะ พอจะมองหรือว่านึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ลองดูนะคะ นี่ 5x ยกกำลัง2 เห็นไหมคะ 5x ยกกำลัง2เป็นพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวนะคะ เพราะว่ามีตัวแปรเพียงแค่1ตัว แล้วตัวแปรก็ยกกำลังสูงสุดเพียงแค่2 เห็นไหมคะ เราจึงเรียกมันว่าพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียว ต่อไป ลบ 3x ยกกำลัง2ลบ4ในพหุนามนี้ก็มีตัวแปรเพียงแค่1ตัว แล้วตัวแปรก็ยกกำลังสูงสุด คือยกกำลัง2หรือดีกรี2นั่นเอง ต่อไปนะคะ y ยกกำลัง2บวก 2y อันนี้มีตัวแปรเพียงแค่1ตัวนะคะ ก็คือตัวแปร y นะคะ มีตัวแปร y 1ตัว ตัวนี้ y ยกกำลัง2ยกกำลัง2เห็นไหมคะ อีกตัวหนึ่ง y ยกกำลังไม่มีเลขชี้กำลัง แต่เราต้องทราบโดยทั่วกันว่ามันคือกำลัง1นั่นเอง มีตัวแปร1ตัว มีกำลัง2แล้วก็มีกำลัง1ซึ่งกำลังสูงสุดในพหุนามนี้ก็คือกำลัง2หรือดีกรี2นั่นเอง ดังนั้น y ยกกำลัง2บวก 2y เป็นพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวนะคะ 3x ยกกำลัง2ลบ x ลบ2อันนี้ก็มีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียวก็คือตัวแปร x เห็นไหมคะ แต่ว่ามีกำลังครบเลยนะกำลัง2กำลัง1กำลัง0ซึ่งกำลังสูงสุดก็คือกำลัง2หรือว่าดีกรี2นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้นะคะเป็นพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวค่ะ ต่อไป m ยกกำลัง2ลบ3ลบ 2m มีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียวก็คือตัวแปร m นะคะ แล้วก็ตัวแปรเนี่ยยกกำลังสูงสุดก็คือกำลัง2หรือว่ามีดีกรีสูงสุดเป็นดีกรี2นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียว ต่อไปข้อสุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายนะคะ 2a ยกกำลัง2ลบ5มีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียว แล้วก็ตัวแปรนะคะมีดีกรีสูงสุดเป็นดีกรี2ดังนั้นเป็นพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียว วันนี้ครูก็จะมาแนะนำสมการกำลังสองตัวแปรเดียวให้นักเรียนได้รู้จักกันนะคะ โดยสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยจะอยู่ในรูป ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะ เมื่อ x เป็นตัวแปรนะคะ และ a b c เป็นค่าคงตัวโดยที่ a เนี่ยต้องไม่เท่ากับ0ทีนี้นะคะ พหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวเนี่ย มันสามารถนำมาสร้างเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวได้นะคะ โดยนำพหุนามนั้นนะคะมาจับมาเนี่ยเท่ากับ0เห็นไหมคะ มันก็จะกลายเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวแล้ว สมการก็คือการเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราเขียนสมการต้องมีเท่ากับเสมอ และในเรื่องของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ย มันจะต้องเท่ากับ0แบบรูปทั่วไปแบบนี้เสมอเลยนะคะ นึกไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น m ยกกำลังสองลบ 3m ลบ2เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ ax ยกกำลังสองนั่นเอง ถ้าเทียบกับรูปทั่วไปนะคะ ลบ 3m ก็จะกลายเป็น bx นะคะลบ 3m ก็จะเป็น bx ลบ2ก็คือ c เห็นไหมคะ แล้วก็จับมา ถ้าไม่มีเท่ากับ0ถ้าไม่มีเท่ากับ0ตรงนี้มันก็คือพหุนาม ดีกรี2ตัวแปรเดียวนั่นเอง แล้วพอมีเท่ากับ0ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเห็นไหมคะ อีกตัวต่อไป 5x ยกกำลังสองเมื่อกี้นี้พหุนามตัวแรกเลยใช่ไหมคะ ที่ครูยกเป็นตัวอย่าง ถ้ามีแค่ 5x ยกกำลังสองเราจะเรียกมันว่าพหุนาม ดีกรี2ตัวแปรเดียว พอเติมเท่ากับ0เข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะกลายเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวทันที นะคะ ถัดไป ลบ 3x ยกกำลังสองลบ4เห็นไหมคะว่ามีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียว แล้วตัวแปรยกกำลังสูงสุดก็คือดีกรี2นั่นเองนะคะ มีดีกรีสูงสุดคือดีกรี2เติมเท่ากับ0เข้าไปแบบนี้ กลายเป็นอะไรคะ จากพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียว กลายเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ต่อไป y ยกกำลังสองลบ 2y มีตัวแปร1ตัวคือตัวแปร y ดีกรีสูงสุดของตัวแปรก็คือดีกรี2นะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ คือพหุนามตัวสีดำๆตรงนี้นะคะ คือพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียว พอเติมเท่ากับ0เข้าไป กลายเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว นะคะ 3x ยกกำลังสองลบ x ลบ2ตรงนี้เป็นพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียว พอเติมเท่ากับ0กลายเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว และก็ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ 2a ยกกำลังสองลบ5เท่ากับ0อันนี้เราเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ต่อไปนะคะครูก็จะพานักเรียนไปดูตัวอย่างของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว แล้วก็วิธีการจัดรูปสมการกำลังสองตัวแปรเดียวที่เราได้มานะคะ ให้อยู่ในรูปทั่วไปกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ 2m ยกกำลังสองลบ 3m ลบ2เท่ากับ0ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ในรูปทั่วไปแล้วนะคะ รูปทั่วไปก็คือ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ใช่ไหมคะ ซึ่ง a ก็คือ2 b ก็คือลบ3 c ก็คือลบ2ตัวแปรก็คือตัวแปร m เห็นไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ a เท่ากับ2 b เท่ากับลบ3แล้วก็ c เท่ากับลบ2นั่นเองค่ะในข้อนี้ ต่อไปค่ะข้อ2 5x ยกกำลังสองเท่ากับ0อ้าว มีเพียงแค่พจน์เดียวนะคะ แต่ว่ารูปทั่วไปต้องมี ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่นี้มีแค่ ax ยกกำลังสองเท่ากับ0เอง ดังนั้นเราก็จัดรูปให้มันอยู่ในรูปทั่วไปก่อน โดยการ ก็เติมเข้าไปค่ะ ไม่มีพจน์ที่2 bx ใช่ไหมคะ เราก็เติมเป็น 0x เข้าไป เพราะว่า0คูณ x ก็ยังคงได้0บวกเพิ่มเข้าไปก็ค่าไม่เปลี่ยนนะคะ ตัวสุดท้ายบวก c ใช่ไหมคะ จากรูปทั่วไปเราก็บวก0เข้าไป เพราะว่า บวก0ค่าก็ไม่เปลี่ยนดังนั้นนะคะ 5x ยกกำลังสองเท่ากับ0เปลี่ยนให้อยู่ในรูปทั่วไปได้เป็น 5x ยกกำลังสองบวก 0x บวก0เท่ากับ0ซึ่ง a ก็คือ5 b ก็คือ0แล้วก็ c ก็คือ0ตามนี้ นะคะ ต่อไป y ยกกำลังสองบวก 2y เท่ากับ0ไม่ครบพจน์อีกแล้วนะคะ เราก็ ขาดตัวไหนไปก็เติม0เข้าไปนะคะ เราก็จะได้เป็น 1y ยกกำลังสองอันนี้1เติมไว้ให้ดูเพื่อ ที่จะได้หาค่า a ได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่า1คูณ y ยกกำลังสองก็ยังคงได้ y ยกกำลังสองอยู่ดีใช่ไหมคะ แล้วก็บวก 2y นี้ตามเดิมเลยนะคะ แล้วก็พจน์ที่หายไปก็คือบวก c นั่นเอง ax ยกกำลังสองบวก bx ตัวที่หายไปคือบวก c ดังนั้นเราก็บวก0เข้าไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมเท่ากับ0ด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ a เท่ากับ1 b เท่ากับ2และ c เท่ากับ3นะคะ ข้อสุดท้าย 3x ยกกำลังสองลบ x เท่ากับ2พจน์ครบไหมคะ พจน์ไม่ครบเห็นไหมแถมเท่ากับยังไม่เท่ากับ0ด้วยนะคะ เท่ากับกลายเป็นเท่ากับ2ซะงั้น ดังนั้นนะคะ เราต้องเปลี่ยนเท่ากับ2ให้เป็นเท่ากับ0ให้ได้ค่ะทำยังไง2ถึงจะเป็นกลายเป็น0ได้คะก็ต้องบวกด้วยบวกเพิ่มเข้าไปด้วยลบ2ทั้งสองข้างของ ของสมการนะคะ เราก็จะได้เป็น 3x ยกกำลังสองลบ x แล้วก็บวกด้วยลบ2นะคะ เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับใส่ให้ตรงกันนะคะ เท่ากับ2บวกลบ2แบบนี้ นะคะ ซึ่ง2บวกลบ2ก็หมดไปกลายเป็น0ถูกไหมคะ ดังนั้นกลายเป็นว่าพจน์ที่อยู่ทาง ซ้ายมือนะคะ ก็จะได้เป็น 3x ยกกำลังสองลบ x แล้วก็ลบ2นั่นเอง ลบ2มายังไง บวกกับลบกลายเป็นลบนะคะ 1ตรงนี้มายังไงคะ 1นี้มาจากสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรของพจน์นี้นั่นเอง นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ a เท่ากับ 3b เท่ากับลบ1นะคะ ต้องยกเครื่องหมายมาด้วยนะคะ ต้องยกเครื่องหมายมาด้วยแบบนี้นะคะ กลายเป็น b เท่ากับลบ1นะคะ และ c เท่ากับลบ2ค่ะ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นสรุปนะคะ ให้เรียนจดลงสมุดนะคะ ในหน้าแรกก็จดไปบทที่3ก็จดชื่อบทแล้วก็หัวเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้กันนะคะ พอหน้าที่2นะคะ ก็ ขึ้นตามนี้เลยค่ะ แนะนำสมการจดความหมายของแล้วก็รูปทั่วไปนะคะ แล้วก็ตัวอย่าง เท่านี้ค่ะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ